เลยเนี่ย
ตั้ง 20อ่ะ
อ้าว
เอาเก็บกดยัง
ชาว
หมุนเลยหมุนเลย
เนี่ย
โอเคหมุน
อ่า
นี่มีมะพร้าวด้วยเห็นไหม
อ่า
อ่า
ทุกคนมะพร้าว
น้ำมะพร้าวหวานเลย
เฮียตักไปเรื่อยๆเฮียตักไปเรื่อยๆเฮียตักไปเรื่อยๆนะนี่
ไม่เคยกินมะพร้าว
นี่นี่นี่ให้รู้มีมะพร้าว
ไม่เคยกินมะพร้าวที่ปีนังเลยในชีวิตนี่
โอ้โห โอ้โหสุดยอดเลยเฮีย
เนี่ย
เฮียคนเดียวเลยนะ
มากับนายกเลี้ยงมะพร้าว
เท่เลยว่า โอ้มะพร้าว
กุ้งโล 4,500
ตกลงบันทึกแล้วใช่ไหมว่านายกเลี้ยงมะพร้าว
โอ้ยริมน้ำด้วยนะเนี่ย
มีหลักฐานนะมีพยานนะนายกเลี้ยงมะพร้าวอ่ะ
แล้วกลับไปอ่ะลงบัญชีด้วยนะแค่มะพร้าวอย่างเดียว
เออใช้ได้
เดี๋ยวต้องขอบินต่างหากนะ เอาแบบเจ๊จู
เอา คิดว่าค่ามะพร้าวต้องไปเบิกสมาคม
ครบแล้วครบรอบแล้วครบแล้วจบที่
นับภาษาอะไร
จบที่เฮียเจมจบที่เฮียเจม
กับไอ้ปลาหม้อนึงยังมากิน10,000 กว่าบาท
กด
รอบสองจบ
จบที่นายก
ปลา
มืดเชียว
อ๋อไม่ผมต้องกดอยู่ดีอะ
หวงหวี
ไม่นายกมืด
ไปกินหม้อ12,000
นายกย้อนแสงไปมืด เค